การพบกันของนายกรัฐมนตรีไทยและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่บริเวณพรมแดนไทยมาเลเซียในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหัวใจสำคัญมี2เรื่องนะครับวันนี้1ก็คือเรื่องของการค้าที่ชายแดนกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแต่งตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขคนใหม่ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยและนายดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียร่วมกันสำรวจถนนจุดเชื่อมต่อระหว่างด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่จังหวัดสงขลากับด่านบูกิตกายูฮีตัมรัฐเคดาประเทศมาเลเซียครับเป็นการรองรับการขยายตัวด้านเศรษฐกิจนะครับหลังจากการพบปะพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือการพัฒนาชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อต่อยอดหลังจากนายเศรษฐาเดินทางเยือนมาเลเซียเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ทั้งสองประเทศเห็นพ้องกันให้จัดตั้งคณะทำงาน4ด้านประกอบไปด้วยการค้าและการค้าชายแดนการท่องเที่ยวอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมาเลเซียยกเลิกใบตม.6 เป็นเวลา6เดือนรองรับชาวมาเลเซียนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่ง กว่า3ล้านคนต่อปี มีการพูดคุยกันถึงเรื่องความร่วมมือด้านเกษตรที่ไทยมีแผนจะตั้งกรมฮาลาลและด้านความมั่นคงจะประสานความร่วมมือแก้ปัญหาด้านการค้าสัตว์ป่าครับนอกจากนี้ยังเน้นย้ำเรื่องโครงการก่อสร้างเชื่อมโยงชายแดนทั้งถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮิตัมของมาเลเซียและสะพานสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส รวมไปถึงรันเตาปันจังแห่งที่2รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียครับซึ่งทั้งสองฝ่ายจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการก่อสร้างให้เสร็จโดยเร็ว วันเดียวกันนี้นายเศรษฐาลงนามคำสั่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ครับมีนายฉัตรชัยบางชวดรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยและมีคณะพูดคุยประกอบไปด้วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศผู้แทนกระทรวงยุติธรรมโดยมีผู้แทนสำนักงานสมช.ผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นคณะพูดคุยและเลขานุการร่วมครับ